โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง ได้จัดทำโครงการ Zero Waste School โรงเรียนปลอดขยะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียน ลด คัดแยก และนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ โดยการจัดการเรียนรู้เป็นฐานต่างๆ ดังนี้ค่ะ ฐานที่ 1 การให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับขยะแต่ละประเภท หลัก 3R Reduce Reuse Recycle รวมถึงการลดการใช้พลาสติก การรีไซเคิล การกำจัดขยะอินทรีย์ และการสร้างสิ่งประดิษฐ์จากขยะ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้อง และมีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม
ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องเติบโตไปพร้อมๆกัน แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาโลกนะคะใครที่จะ ลดการใช้พลาสติก ยกมือ โอเคปรบมือให้ตัวเอง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเราจะลดการใช้พลาสติกนะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฐานที่ 2 ฐานทำน้ำหมักชีวภาพ การให้ความรู้เกี่ยวกับการทำ EM ขยาย เพื่อนำ EM ขยายมาช่วยในการย่อยสลายสารอินทรีย์ เช่น เศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน หรือการใช้ในการดับกลิ่น เป็นต้นค่ะ
10ไอ้นี่ถ้าเราใช้นี่ขวดหนึ่งเราต้องใช้น้ำกี่ขวด
1:20
1:20ถ้าเราใช้ EM 1ขวดใช้น้ำกี่ขวด
1:20 1:20
ฐานที่ 3 ฐานกำจัดขยะอินทรีย์ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. วิธีการกำจัดเศษอาหารที่เหลือทิ้ง โดยใช้จุลินทรีย์ ซึ่งได้ขอความอนุเคราะห์จากอบต.คลอง 3 และใช้ EM ขยายช่วยในการดับกลิ่น 2. การกำจัดขยะอินทรีย์ โดยใช้ไส้เดือนดิน นักเรียนจะได้รู้ประโยชน์ของการเลี้ยงไส้เดือนดิน ซึ่งไส้เดือนดินหนัก 1 กิโลกรัม สามารถกำจัดเศษผักผลไม้หนัก 10 กิโลกรัมได้ภายใน 12 วัน
แต่ตามนี้นักเรียนจะ
ฐานที่ 5 ฐานคัดแยกขยะ นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะทั้ง 4 ประเภท คือ 1. ขยะทั่วไป 2. ขยะอินทรีย์ 3. ขยะรีไซเคิล 4. ขยะอันตราย โดยทางโรงเรียนจะมีจุดสำหรับการคัดแยกขวดพลาสติก เพื่อเป็นการปลูกฝังการคัดแยกขยะให้กับนักเรียน ฐานที่ 6 การประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติก ฐานนี้นักเรียนจะได้นำขยะเหลือใช้ เช่น ขวดพลาสติก ฝาขวด มาประดิษฐ์กระถางต้นไม้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ และสามารถลดปริมาณขยะในโรงเรียนได้อีกด้วยค่ะ
เพราะว่าเป็นของมีคมแล้วก็มีกรรไกร กาวนะคะคุณครูจะใช้เป็นกาวแท่งนะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะมันร้อนนะคะ เพราะว่าใช้กาวแท่งเพื่อที่จะให้มันติดแน่นๆนะคะ มาดูอย่างแรกเลยเนี่ยต้องตัดขวดให้มันเป็นสองส่วนก่อนเพื่อที่จะใส่ต้นไม้ใส่ดินได้ อันนี้คุณครูขอทำให้เพื่อนนะคะเจาะให้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนตัด
จากการดำเนินกิจกรรมในโครงการ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School นอกจากเป็นการบริหารจัดการด้านขยะเป็นฐาน สู่การเรียนรู้ และปลูกจิตสำนึกในการลด คัดแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ในโรงเรียนแล้ว ยังสามารถต่อยอดกิจกรรมต่างๆ สู่แนวคิดที่ว่า ขยะคือทรัพยากร การใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า บวกกับการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลักดันให้ชุมชนมีส่วนร่วม และตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด